สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Ender Lily นะครับผมกลับมากับน้อง Lily อีกแล้วนะครับโอเคจากรอบที่แล้วนะครับที่เราได้ทำการไปปลดล็อกแผนที่นะครับตอนนี้เราสามารถมีจุดวาร์ปไปได้2จุดแล้วนะนั่นก็คือข้างล่างกับข้างบนนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปสำรวจข้างบนให้เสร็จก่อนละกันนะครับไม่รู้ว่าจะเจอพยานอันตรายอะไรหรือเปล่านะฮะ โอเคเข้าไปฮะอันนี้ในหมู่บ้านแห่งนี้นั้นมีอะไรกันแน่นะ โชโชโจคะเนียงโอ้โหเพลงเกมนี้นี่ยังกินใจเหมือนเดิมเลยฮะเนี่ยเศร้า เพลงในเกมนี้นี่คือแบบเศร้ามากอะหม่นสุดๆโอ้ยจะกระโดดยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะถึงเหรออุ้ยโอ้ย แม่งไอ โอ้ยชิบหายแล้วโอ้โหกระโดดผิดมั่วบน <laughs> เฮ้ยโชอุ้ย โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงไออีกาพวกนี้นี่มันเดี๋ยวก่อนมันเฮ้ยอะไรเจ้าธนุกิมานี่พี่สิกิตช่วยด้วย เฮ้ยนี่โจะโจะนี่แน่นี่แน่ ลงข้างล่างยังไงนะ นี่โอเคเฮ้ยโอ้โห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 มันดักหลายช่องทางเหลือเกินอันนี้ อุ้ยโจะโอ้ยลืมไปแม่งโดนตัวไม่ได้ไอหมอนี่ก็ฟันเก่งฟันเก่งไอหมอนี่ โอ้โหฟันมันฟันยับเลยโอ้ยเฮ้ยโดนได้ยังไงวะเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหมึงขี้โกงกูแล้วอันเนี้ยเดี๋ยว โอ้ย ชิบหายเดี๋ยวโดนทุบไป2เด้งอ้าว level up นี่แน่ เดี๋ยว อ๋อชิบฮะเชอชอดอ่ะ โอ้ยโอ้โหมันเยอะเถอะโอ้โหมันเยอะเถอะว่าเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆ โอ้ยตัวนั้นมันกระโดดขึ้นไปฟันไม่ถึงนะน่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว มันร้ายมันร้ายพวกนี้มันร้ายมันเหลือร้ายเหลือเกินพวกนี้ อันนี้มันลงไปได้ใช่ไหมเดี๋ยวกดอะไรวะนี่ เดี๋ยวไปค่ายตัวนู้นก่อนเฮ้ย มันยิงขึ้นไปบนฟ้าทำไมล่ะเนี่ยเดี๋ยว นั่นเอ้ย มันแปลกใหม่มันไม่ใช่ตัวธนุกิตัวเดิมที่ผมรู้จักเอ้ยแล้วผมกดผิดไงผมกดผิดอีกแล้วอ่ะ โอ้ เอา อะ เอาตายเลยเหรอไอ้เมื่อกี้คืออะไรมันปล่อยอะไรไว้นะมัน โอ้โหเอ้ยทำน้องลิลลี่ตาย เชี่ยเอ้ยผมไม่รู้มันคือตัวอะไรอะแป๊บนึงนะเมื่อกี้ มันมีอะไรไหมตรงเนี้ย เอ้ยมันมีประตูอยู่เนี่ยข้างล่างแต่ว่าเรายังไม่รู้วิธีเปิดฮะอันนี้เอาไม่เป็นไรเอ้ยเดี๋ยวไปทวงแค้นกับไอตัวเมื่อกี้ก่อนฮะไม่ได้ละมันทำน้องตาย <laughs> เดี๋ยว เราทำน้องตายไม่ใช่มันหรอกเรากลับมาจุดนี้แหละ จุดที่เราต้องทวงแค้นมันคือเดี๋ยวมันมี skill อะไรบ้างวะมันปล่อยอะไรนะ เฮ้ย นั่น เฮ้ย โจะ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 อะไรนี่มันปล่อยท่าพ่นไฟโอ้โหใครจะไปรู้ว่ามันแม่งทำไฟไว้ที่พื้นแม่งเอ้ยโอ้โห เดินไปเหยียบทีน้องตุยเลยไอ้กบนี่แม่งนะนี่เร็วๆดิ เร็วๆดิ อย่าเยอะอย่าเยอะนี่นี่นี่ นี่แน่นี่แน่เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าแล้วกูตายไปเดี๋ยวเฮ้ยแล้วเดี๋ยวมันไปข้างล่างได้นะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมันปีนลงข้างล่างตรงนั้นได้ฮะตรงขอบคุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะมันไปได้เหรอโอ้โหทางมันเกมนี้มันให้ไปเยอะจริงๆเว้ยแต่ผมยังโดดไม่ถึงจริงนะข้างบนนะถ้างั้นเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดูฮะอันนี้ อ๋อ โอเคจัดปุยอันนี้เอ้าตัวอะไรเนี่ยนอน เฮ้ยผู้แปดเปื้อนคืออะไรวะ เลเวลเพิ่มขึ้นอ๋อคือเลเวล10ปุ๊บก็ได้ achievement ใช่ไหมโอเคมันจะไปโอ้ทางน้ำ น้ำแดงด้วยอันเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราลงไป น้ำแดง โอ้ช่วยข้าจากความมืดมิดนี้โปรดชำระล้างข้าที โอเคจัดไปครับน้อง โอ้โหเศษซากของความเจ็บปวดคูณ10คือได้มา10ชิ้นนะฮะไม่ใช่คูณ10 <laughs> ถ้าคูณ10นี่มันจะดูโหดร้ายไปเดี๋ยวผมว่าไอ้น้ำแดงๆนี่มันเฮ้ยโอ้ โอ้ยมันตายจริงด้วยเป็นไหมผมบอกแล้วไอ้น้ำแดงๆนี่แม่งน่าจะโดนไม่ได้โอ้โหดีนะที่เราพยายามกระโดดหลบมาตลอด โอ้ จีสโอ้จุ๋มไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวดอกลิลลี่อันนี้เรายังไม่เก็บแล้วกันนะดอกไม้นี้เรายังไม่เก็บโอ้ โอ้โอ้ย โอ้โหมันแสบอ๋อมันมาตรงจุดแรกนี่เองจุดที่มันล็อกไว้โอเคครับผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ มันยังมีช่องที่แบบว่าเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้หรือผมพลาดอะไรตรงไหนไปหรือเปล่าวะอันนี้ผมขอสำรวจให้ทั่วๆแป๊บหนึ่งนะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะตัดแล้วกันนะ เฮ้ยนี่เข้าไปได้นะเนี่ย เฮ้ยเข้าไปในที่จุดใหม่นั่นเองนะฮะนี้ เฮ้ยนี่มันบอส บอสชิบหายแล้วโจคเนียงโอ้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 โหโอ้โหโอ้โอ้โหโดนโดนโดนชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮิวฮิวเฮ้ยทัสเกเตะ โอ้ยโอ้ยมันบินชนอีกต่างหากแม่งเอ้ยเดี๋ยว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 เกินไปละเอานี่ไปแดกโอ้ โจะโจะโจะเฮ้ยมันบอสมันบอสโอ้ โอ้โหเกินไปแล้วเกินไปแล้วเดี๋ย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 วเจอกันโบะ นี่ไงเฮ้ยกระโดดหลบโจะเฮ้ยพี่ซิกริตช่วยหนูหน่อยนี่เป็นไงเล่า combo คอมจอย combo คอมจอยอันนี้เป็น combo ระหว่างพี่ซีกิตและฉันยังไงล่ะนี่นี่นี่ นี่โอ้ไม่โดน โอ้โอ้เดี๋ยวนี่นี่หลบ tactic หลบหลบ นี่นี่ เฮ้ยพี่ซิกิตจัดการมันอุ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายนี่เกือบตายโอ้โอ้ skill เยอะดีนี่นะเฮ้ยทำไปเล่นแบบไอหมอนี่ไอหมอนี่มันร้ายไอหมอนี่มันร้ายทำอะไร เฮ้ยมาแล้วข้าอยากเจอภรรยาและลูกสาวของข้าเป็นครั้งสุดท้าย อ้าวมีปมเฉยไอ้หมอนี่ชิบหาย โอเคชำระล้างเขาฮะ โอ้โหกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ฮะจากตอนแรกน่าจะเป็นคุณพ่อที่แสนดีพ่อค้าชาวตะวันตกพ่อค้าผู้เดินผ่านมาจากดินแดนตะวันตกพร้อมกับสินค้ามากมายเขาทำให้ดินแดนสุดท้ายแห่งนี้มีสีสันไปด้วยสินค้าหายากของเขาโอเคในส่วนของข้างบนเราก็ปลดล็อกโอ้โหแต่นี้ผมยังไม่ได้เลยอะเดี๋ยวก่อนนะจะไปเอาหีบข้างบนยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนโอเคเดี๋ยวลองไปเปลี่ยน skill ดูซินี่ skill คุณนกอีกาไหนมาดูซิใส่เซต2แล้วกันนะอันนี้อ่ะอุ้ยเดี๋ยว ใช้ได้50เลยเหรอโอ้แสดงว่า skill มันต้องเบาแน่ๆเลย <laughs> ไหนขอลอง skill คุณนกอีกาดิ เอาทำอะไรอ่ะ เอาบินตามเฉย อ๋อนี่เขาจะช่วยยิงโอ้โหย โอ้โหยเฮ้ยดีนะน่ะเฮ้ยแรงด้วย โอ้จี้สุดโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยแต่ผมว่า ไม่แรงนี่หว่า <laughs> ก็พอช่วยเราสู้ได้อยู่นะฮะเมื่อกี้ ถือว่าดีถือว่าดีอยู่ไม่แย่ไม่แย่โอ้โหเราเจอไอ้กบนั่นอีกแล้วโอ้ย โอ้โหแม่งมันเนียนไปกับพงไพแม่งเอ้ยโอ้โหเราเจอไอ้กบนี่อีกแล้วว่าไอ้กบไฟมรณะเนี่ย เดี๋ยวเอาไอ้ตัวโอ้โหเต็มหัวเลยแม่งเหมือนไอ้พวกนี้มันถึกขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่เนี่ยนี่นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาพี่สกิด ไปสู้กับมัน เอายังไม่ตาย ว้าโอ้โห โอ้โหแม่งยังไม่ตายแล้วกระโดดล่วงลงมาแม่งดันทำกูเจ็บอีกต่างหากเดี๋ยวลองโดดไปทางนี้ก่อนนี่ไปตรงหลังคามีอะไรไหม นี่ไงเศษเครื่องรางครับเพิ่มพลังชีวิตอีก5หน่วยสุดยอดไปเลยเพื่อนอันนี้ถือว่าของดี อันนี้เป็นตรงไหนวะเนี่ย เอ้าตรงไหนวะ น่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า เอ้ยอันนี้มันสรุปแล้วมันเอ๋ยังไงวะเนี่ยมัน โอ้โหแม่งเอ้ยมัน เห็นแล้วมันหงุดหงิดนะฮะ <laughs> ไปต่อไม่ได้ โอ้ โอ้ยเยอะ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 มากเยอะมากตรงนี้เยอะมากเยอะฝุดๆเยอะฝุดๆโอเค นี่โอ้ย โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวชดโตะมาเตะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลือดกูหมดแล้วเลือดโอ้โหไอ้หนอนนี่แม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ไปกินแล้วกัน นี่แน่เดี๋ยวพี่อีกาช่วยด้วย ช่วยจัดการไอ้ตัวข้างบนที นี่แน่ อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันชิ่งกลับได้ด้วยโคตรเท่ <laughs> เดี๋ยว ฆ่ามาเลยพี่อีกาเอา ลืมดูโทษอุ้ยมีเลือดให้เรานะฮะอันนี้ถือว่าหายห่วงอยู่ เอาชิบหายโดนตีไปหนึ่งทีตีไปพี่สวยสุดยอดนั่นแหละเยี่ยมไปเลยพี่ เฮ้ยเอาแล้วฟาดโดนได้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหระยะฟาดง้างมึงไกลมากเลยอะเลือดฉันจะหมดแล้วจ้า โอ้โหเยอะเหลือเกินพ่อหนุ่ม ข้างบนไปได้ไหมไม่รู้เข้าก่อนเข้าตรงนี้ก่อนโอ้โหเจอพี่กบอีกแล้วตรงนี้ล็อกแสดงว่าสูตรเดิมน่าจะต้องขึ้นไปเปิดข้างบน พี่สิกิตช่วยหนูด้วย เฮ้ยเดี๋ยว พี่สิกิต พี่ <laughs> พี่สิกิต พี่สิกิตช่วยน้องด้วย เดี๋ยวกูใช้วิธีนี้แหละเล่นอย่างนี้แม่ง โอเคสวยมาไอตัวธนูนี่แม่งร้ายมันร้ายมันร้ายทำอะไรทำอะไรทำอะไรนี่แน่ โอ้โหโอ้โหฟันพร้อมกันด้วยนี่นี่นี่เอาไอตัวนี้เอาน้องโอ้โหยังปีนขึ้นไปอีก ตรงนี้โอเค กดตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมว่าตรงนี้มันช่องตรงนี้มันแปลกๆผมรู้สึกเห็นถึงความผิดแปลกของช่องตรงนี้ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอน เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย นี่ไงแล้วโอ้โหเป็นไง เป็นการลงโทษจากพระเจ้าดินแดนแห่งนี้ถูกสาปแล้ว โอเค ซ่อนของไว้นี่เองโอ้โหผมว่าผมพลาดหลายจุดแน่เลยว่ะ มันซ่อนไว้ซะเนียนเชียวไอ้พวกเกมพวกนี้โอเคมีจุดอะไรให้เรา save ไหมเนี่ยโอ้ โอ้เยอะเหลือเกิน โอ้ยแล้วเดินไปให้มันโฉบอีก โอ้ยไม่ยุ่งแล้วอีกาพวกนี้แม่งโอ้โหแล้วเจอธนุกิ ถ้างั้นต้องจัดการอีกาพวกนี้ก่อนละ ไปเพื่อน โอ้โหชิบหาย เดี๋ยวจะตายเดี๋ยวผมขอตีอีกาข้างบนก่อนส่วนไอ้ตัวธนุกิตัวนี้ก็น่าจะ พอสู้คนเดียวได้หรือเปล่าเฮ้ย นี่ เยี่ยมโอ้โหไม่มีดอกไม้สีขาวให้เลยเหรอจะตายแล้วจะทำน้องตายอีกแล้ว โอ้อยากได้ดอกไม้ขาวไม่ใช่ดอกไม้แดงโอ้จีสุด <laughs> เกมอุ้ยแล้วข้างบนมันโอ้โหมันขึ้นไปเอาของได้มัน item เลยนะคุณโอ้โหในจุดนี้เราขึ้นมาทางช่องทางข้างบนแล้วเอ้ยเรามีหมาชิบหายแล้วจีสุดเอา เอาหมานี่เอานี่ไปกินโอเคโอ้ยแล้วดอกไม้แดงอีกแล้ว โอ้โหไม่ได้อยากได้ดอกไม้แดงดอกไม้ขาวขอดอกไม้ขาว1ชิ้น1ตลับ โอ้หมาชิบหาย กูไม่อยากไปต่อแล้วกูไม่อยากให้น้องตายชิบหายแล้วข้างหน้านั้นแม่งเยอะอย่างกับอะไร รังแกน้องกันเกินไปหรือเปล่านี่ล่อไอ้หมอนี่มาก่อนแล้วกันนะ ฟาดมาเพื่อนนี่แน่ เฮ้ยเก็บโซ่อาคมอย่างนั้นเหรอคืออะไรวะเนี่ยช่องเครื่องรางเพิ่มขึ้นอ๋อโซ่เวทมนต์ที่เชื่อมโยงกับพลังที่มีอยู่ในเครื่องรางว้าวอ๋อนี่ไงใส่ช่องเครื่องรางได้เพิ่มขึ้นนะฮะจาก 2/2 มันกลายเป็น 2/3 แล้วแสดงว่าเราใส่อันนี้เพิ่มมาได้อีกช่องนึงนะฮะอันนี้คือเยี่ยมเลย โอ้ยดอกไม้ขาวเพื่อนขอละ โอ้ ยังไม่ได้เลยจุด save ก็ได้อันนี้เอ้ยจุด save หรือเปล่าอันนี้ใช่ไหมเฮ้ยนี่จุด save เป็นเตียงนอนอยู่ข้างหน้า <coughs> จดหมายของสาวกนะครับผมสุสานใต้ดินของวิหารขาวถูกใช้เป็นที่สำหรับฝึกฝนของเหล่าบรรดาผู้พิทักษ์พวกเขาใช้เวลาหลายปีเพื่อฝึกฝนความแข็งแกร่งทั้งหมดทางร่างกายและจิตใจว่ากันว่ามีผู้พิทักษ์ชั้นยอดเพียง10คนเท่านั้นที่ได้รับเกียรติให้คุ้มครองนักบวชขาวโอ้ว้าวผู้พิทักษ์10คนเองเหรอโอ้โหแสดงว่า10คนนี้น่าจะเป็นเสาหลัก <laughs> น่าจะเป็นเสาหลักในการปราบอสูร โอ้ประกาศของหมู่บ้านหนึ่งนะฮะต้องการนักรบผู้กล้าเพื่อกำจัดสัตว์ประหลาดยักษ์ในป่ามีรายงานว่าสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ได้ปรากฏตัวขึ้นในป่าใกล้กับหมู่บ้านพวกมันได้ทำร้ายทหารของพระราชาไปหลายคนผู้ที่สังหารสัตว์ประหลาดได้จะได้รับรางวัลอย่างงามสู้ไปด้วยกันเพื่อปกป้องอาณาจักรของพวกเรากันเถอะเฮมูรุอัศวินแห่งป้อมปราการเฮมูรุอย่างนั้นเหรอ เฮมูรุเทมเพสนั่นมันริมูรุ โอเคถ้างั้นเราไปต่อเลยแล้วกันนะฮะไปลุยกัน ยาวๆอันนี้ โอ้เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย คือดูก็รู้ว่าเป็นบอส <laughs> บอสจริงๆเลยอะชิบหายแล้วพี่ซีกิต <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆทุกคน ต้องสู้ถึงจะชนะนักรบเท่าเจอล็อกนี่โอ้โอ้โหไกลมาก มันไม่เข้าเลยนะเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวทำไมพี่แกโจมตีไกลจังอะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรากิ้งสวนแล้วกันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในจุดนี้นะฮะ นี่แน่เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ทั้งวันอย่างนี้ก็ทั้งวันอยู่พี่สกิตช่วยด้วย โอ้ยโอ้โหมันตีไกลจริงบอกแล้ว <laughs> เดี๋ยว ฮิวไปก่อนหนึ่งดอกแล้วกัน โอ้โหโอ้โห มัน โอ้ โอ้เดี๋ยว โอ้โหมีการปล่อยคลื่นพลังด้วยอย่างนั้นเหรอโจมตีระยะไกลว่ะคิดว่าไอ้หมอนี่ โอ้โหเสียเลือดไปแล้ว2 ขวดด้วยกันไม่เป็นไรฮะชีวิตแรก <laughs> ชีวิตแรกเราให้มันไปก่อนก็ได้เนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่คือคำพูดของคนที่ยอมแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ <laughs> ดูสภาพเลือดเลยฮะเอาอะไรมาไม่แพ้ตอนนี้ตั้งจิตอธิษฐานกันท่านี้ ใช้ไปก่อนเดี๋ยวใช้ต่อไปก่อนโอ้ โอ้โหเดี๋ยวมีเฟส2เฟส3เฟส4อ้อศึกษาก่อนศึกษาก่อนศึกษาท่าโจมตีมันก่อนท่านี้ โอเคท่ามันเหมือนเดิมแต่ว่าท่ามันเร็วขึ้นนะฮะนี้ โอ้อันนี้ตันแล้ววะ <laughs> จริงๆถ้าจริงๆเมื่อกี้ต้องกระโดดนะฮะแป๊บนึงโอเคได้ละได้ละจับ step ได้ละเอาจริงแล้ววะจำคำพูดนี้ไว้นะ อะไรอะไรโดดไปไหนเขาแปลงร่างเป็นร่าง2ฮะนี้แล้วมีเฟส3ด้วยนะฮะนี้อย่าลืมมีเยอะมีเยอะเพราะหนุ่มคนนี้มีเยอะ <laughs> เอาแล้วกระโดดแล้วกระโดดมาทางเดียวกับกูทำไมล่ะฮะอันเนี้ยเอาแล้วไม่โดดมาอีกเลยโอ้โหเอาแล้วเฮ้ยท่าอะไรวะ โอ้โหไป เจอท่าพุ่งกระแทกทีกูไปต่อไม่เป็นเลยเล่นดีมาตลอดเลยกูเจอท่าพุ่งแล้วกูเหวอเลยแบบนึง โอ้ยแล้วเดินเข้าไปหาทำไมล่ะลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมหล่นผมหล่น <laughs> กูตาย <laughs> กูทำดีมาตลอดเพื่ออะไร มันมีอยู่จริงๆนะคนที่โดนท่าอะไรแปลกๆไปทีแล้วเหวอเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆแล้วดีๆแล้ว เจอท่าไปท่าเดียวเหวอเลยไม่อยากจะเชื่อ โอเคโอเคตั้งใจตั้งใจอ้าวเดี๋ยว ลืม ลบมีสมาธิมีสมาธิสมาธิ นี่แน่นี่ นะถึงกระถอยถึงกระถอยอะไรอะไรอะไรทำอะไรทำอะไร อะไรอะไรนี่นี่โจะ เฮ้ย ถึงกระหนีถึงกระหนีถึงกระกลับไปตั้งหลักถึงกระกลับไปตั้งหลักฮะนี้นี่นี่ นี่นี่ โอ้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  มาพี่น้องอีกามาช่วยต่อเฮ้ยทำไมเมื่อกี้พี่ผมเห็นพี่ปล่อย skill ลงพื้นคืออะไร พี่เมื่อกี้พี่ <laughs> ไอหมอนี่มันยัดตังพี่ใช่ไหม มา นี่ จึ๊บจึ๊บ กระเด้งกระเด้งกระดึบกระดึง โอ้เกือบไปแล้ว เฮ้ยพี่อย่ากลิ้งไปทางเดียวกับผมดิอันนี้มันฟาวนี่มันฟาว โอ้ ไปพี่นกอีกาทืบมัน โอ้เดี๋ยวผมกดผิดอีกแล้ว นี่ โอ้ โอ้ ดุดันไม่เกรงใจใคร โอ้หลบได้หลบได้เมื่อกี้หลบได้เมื่อกี้หลบได้ฟอร์มผมมาฟอร์มผมมานี้รอบนี้ฟอร์มผมมาบอกจริงบอกจริงบอกจริงบอกตรงบอกตรงบอกตรงอันนี้บอกตรง เฮ้ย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 จะน็อกจะน็อกจะอ้าว phase 3มาพี่ตึง เฮ้ยอะไรถ้าตีพุ่งอะไรวะเนี่ย อันนี้พุ่งอันนี้พุ่งอันนี้พุ่งนี่นี่นี่ อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรเดี๋ยวพี่กาพี่กาช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเค นี่เอาไปพี่สิกิตมาช่วยหน่อยนี่นี่นี่โจ โอ้โอ้ทำอะไร มาทำอะไรพุ่งพุ่งไหมพุ่งพุ่งพุ่งเบ้าพุ่งเบ้าพุ่งเบ้าเฮ้ยไม่พุ่งไม่พุ่ง อะไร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  ทำอะไรทำอะไรอย่าเยอะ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 อันนี้อย่าเยอะอย่าเยอะ อะไรถึงกระโดดหนีเนี่ยถึงกระเซหนีเป็นไงล่ะฮะ โจ๊ะไป80 damage ไป โจ๊ะมาอีกเปล่ามาอีกเปล่ามาอีกเปล่าไม่ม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 ากูก็ไม่ไปเอาดิเอาดิเฮ้ยไม่โดนนานี่นะนี่นี่นี่ไม่โดน ไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอฮะฮะฮะ เฮ้ยมามามาทำอะไรทำอะไรทำอะไร นี่เอาไปก่อน50 damage ฮะไม่โลภไม่โลภเฮ้ยมึงอย่ากระโดดเข้ามาหาโอ้ โอ้เป็นไงเป็นไงกระโดดกระโดดเทคนิคเฮ้ยมันพุ่งมันโอ้ไม่พุ่งไม่พุ่งไม่พุ่งพุ่งอันนี้ไม่พุ่งอันนี้ไม่พุ่ง โอเคอันนี้พุ่งอันนี้พุ่ง โอ้ มาอีกทีเปล่าอีกทีเฮ้ยไม่ไม่ไม่อันนี้งัดอันนี้งัด นี่นี่ อันนี้เกสึกะเกสึกะเทนโชเอาไปเอาไปกิน เอาไปกิน มาอีกเปล่ามาอีกเปล่ามาอีกเปล่า ไม่มาไม่มาไม่มากูก็ไม่ไปบอกแล้วไงบอกแล้วไงไม่มาก็ไม่ไปไม่มาก็ไม่ไปอันนี้ โอ้ โอ้ ทำได้ดีท่าสวยนี่นะ อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร จิ้ว เอาอีกแกพุ่งอีกแก กระโดดมากระโดดมา กระโดดมาอย่าเยอะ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 มันรอนานมันรอนานอันเนี้ย อันนี้อะไรพุ่งพุ่งเอาไปตอดคนละหนึ่งชื่นใจอันนี้ไม่รอดแล้ว <laughs> อุ้ยรอดรอดยังรอดอยู่ ไปพี่สกิดช่วยหนูด้วย เฮ้ยไอหมอนี่มันหลบมันหลบเก่งมันหลบเก่ง มันหลบเก่งไป ปิ้วปิ้วพี่สกิดจัดการกระทืบมันเรียบร้อยเอาว่ะ no damage ว่ะเพื่อน <laughs> ไอ้พวกผู้ต้องสาปพวกสารเลว แสดงว่าคนนี้เป็นบอสแสดงว่าเรามี cutscene ให้ดูดิใช่ไหม อุ้ยอุ้ยน่าจะใช่น่าจะใช่ ข้าได้ยินเสียงชาวบ้านจากนอกกระท่อม เสียงกลัวทหารเฒ่าผู้โสมมที่กลับมาจากศึกที่ป้อมปราการ ข้าตัดสินใจที่จะกลายเป็นอัศวินอมตะเพื่อปกป้องพวกเขาทุกคน แม้สักวันหนึ่งข้าจะได้รับการชำระล้างแต่ว่า ท่านนักบวชหญิงไม่ควรจะต้องมาแบกรับภาระแบบนี้อีก ไม่นานนักข้าก็ได้ยินเสียงอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงของนักบวชขาวและเด็กคนหนึ่ง นักบวชหญิงที่เคยเป็นเด็กตัวเล็กๆบัดนี้เติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว ข้าอาจลืมเลือนความสุขแต่ข้ารู้ว่าใบหน้าข้าฉีกยิ้มอยู่ สักวันข้าจะเสียสติและบางทีอาจจะเป็นเด็กคนนี้ที่แบกรับภาระอยู่ ไม่รู้ว่าข้าจะยังมีสติสัมปชัญญะได้นานแค่ไหน แต่ตราบใดที่ข้ายังนึกคิดเองได้ข้าจะเป็นโล่ที่ปกป้องเด็กเหล่านี้ ความเจ็บปวดของข้าเทียบไม่ได้กับสิ่งที่เด็กเหล่านี้ต้องเผชิญ ว่าและ แสดงว่าคนนี้ก็เป็นคนที่ เคยปกป้องเราเหมือนกันห้านี้นักรบเฒ่าเจอล็อกนะฮะชายร่างยักษ์ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่าอัศวินของวังหลวงเป็นทั้งวีรบุรุษและสัญลักษณ์ของหมู่บ้านการทำเพื่อผู้อื่นเสมอของเขาทำให้เขาต้องพบเจอจุดจบที่โดดเดี่ยว เอาวะเพื่อน ค้อนของยักษ์เมื่ออยู่กลางอากาศทำอะไรวะน่ะกด X คลื่นกระแทกของนักรบเฒ่า gerrod ทำให้สามารถทำลายพื้นที่ที่มีเนื้อเยื่อติดอยู่ได้ยิ่งสูงจากพื้นมากพลังทำลายก็จะยิ่งรุนแรงอย่างนั้นเหรอโอ้โหเจอแล้วฮะจังหวะนี้นั่นไงแล้ว เคล็ดลับในการพังไอ้ตัวไอ้เหลวๆแดงๆเนี่ย <laughs> เป็นอะไรที่ชื่นชอบอย่างมากเลยฮะอันนี้ บอกตรง อุ้ยเราน้องเศร้าอีกแล้วว่ะ <laughs> ในขณะที่เราหิวๆเมื่อกี้เขาเป็นนักรบผู้กล้าหาญที่ปกป้องหมู่บ้านจนถึงวาระสุดท้าย เจ้าอยู่ในความทรงจำนี้พวกเจ้ามาที่นี่บ่อยแค่ไหน มันน้องจะยังไม่รู้นะฮะยังจำไม่ได้ความเดือดดาลฟูลี่โอเค ได้เวลาไปต่อ อันนี้มีข้อความให้อ่านด้วยนะฮะ ภาพวาดในหมู่บ้านนะฮะภาพวาดอย่างง่ายๆที่ถูกวาดด้วยดินขาวนะมันเป็นภาพวาดของนักบวชขาวแห่งน้ำพุที่กำลังเล่นอยู่กับเด็กๆในหมู่บ้านท่ามกลางแสงแดดอะ บ่งบอกเลยว่าในหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะเคยเป็นเขาเรียกไงสถานที่ที่เคยเต็มไปด้วยความสุขนะฮะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วนะฮะโอ้โห sad เลยอันนี้น่าจะเข้าไปได้ใช่ไหมนี่เข้าไปได้เป็นจุด save ไหม ไม่ใช่โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะผมไป save ก่อน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพักกันแล้วนะฮะอันนี้จะว่าไปไฟล์วิดีโอเมื่อกี้ก็กระตุกด้วยนะฮะกระตุกเหมือนกันนะฮะกระตุกเหมือน ภาพวิดีโออันแรกของผู้พิทักษ์ซีกิตเลยนะฮะอันนี้นะฮะเพราะว่าพอเรากดเล่นซ้ำมันก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> เป็นจุดเดิมด้วยนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะต้องแก้ไขยังไงนะครับผมก็ขอจบไปก่อนแล้วกันนะเกม Ender Lily นะครับผมสำหรับ part ที่ 3 นี้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม